ดิฉันจะเรียนถามคุณ dungtrin นะคะว่าถ้ามีคนคนหนึ่งนะคะเคยรับรู้เรื่องการตัดสินใจทำแท้งนะคะของคนที่เรารู้จักนะคะแล้วก็ไม่ได้ยับยั้งแถมยังเฝ้ารอจนกระทั่งเขาทำแท้งเสร็จแล้วก็พากลับบ้านอย่างเงี้ยค่ะแล้วคราวนี้ต่อมาคนที่เขารับรู้เรื่องนี้ก็ต้องสูญเสียหลานคนแรกไปอะค่ะเพราะว่าเธอแท้งหลานนะคะแบบได้แท้งไปแบบขณะที่ยังท้องอยู่แค่สองเดือนนะคะก็เลยทำให้คนที่เขารับรู้เรื่องการทำแท้งคนนี้ต้องเสียใจแล้วก็ปวดร้าวหัวใจมากค่ะเธอก็ร้องไห้ตลอดเวลาเลยอะค่ะเป็นการสูญเสียหลาน ไปแล้วเพราะว่าเธอก็คิดว่าเป็นเพราะกรรมที่เธอเข้าไปมีส่วนในการทำแท้งครั้งนั้นนะคะก็เลยจะขอเรียนถามคุณ dungtrin นะคะว่าการที่เธอสูญเสียหลานไปอ่ะเป็นกรรมที่เธอได้มีส่วนในการรับรู้เรื่องการทำแท้งครั้งนี้ใช่หรือไม่และถ้าไม่ใช่อ่ะค่ะหรือว่าหรือเออถ้าใช่อะค่ะทางแก้ของเธอจะทำยังไงดีคะถึงจะได้หมดกรรมนั้นไปอะค่ะเธอก็กลัวว่าเธอจะต้องสูญเสียหลานคนต่อๆไปอีกอะค่ะขอบคุณมากค่ะ
สิ่งที่ต้องทำความเข้าใจเป็นอันดับแรกนะเวลาที่กรรมจะให้ผลไม่ใช่ ทำปุ๊บแล้วให้ผลได้ปั๊บนะมันอาจจะทำให้คุณมีเหตุการณ์ที่ที่ผ่านมานะมันที่มันใกล้ๆกันเนี่ยอาจจะทำให้ใจเราเนี่ยเชื่อมโยงคือไปนึกถึงว่าจะเป็นเพราะว่าเราทำอย่างนั้นอย่างนี้ไว้หรือเปล่าถ้าหากว่า สิ่งที่เกิดขึ้นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมีผลกระทบกับจิตใจคุณอย่างแรงหรือว่ามีผลมีอิทธิพลกับชีวิตคุณอย่างใหญ่หลวงนะฮะส่วนใหญ่แล้วก็เป็นกรรมที่เอ่อเป็นเป็นผลของกรรมจากอดีตชาติไม่ใช่ผลของกรรมในปัจจุบัน คือคือก่อนอื่นเข้าใจอย่างนี้นะว่าเอ่อคำว่าวิบากกรรมหรือว่าผลของกรรมที่ทำไว้ในกาลก่อนเนี่ยนะเอ่อ ไม่ใช่ ไม่ใช่อะไรที่ว่าเราทำปุ๊บแล้วมันจะเห็นผลปั๊บ นะเป็นเป็นสิ่งที่ จะต้อง เอ่อ รอเวลากันนิดนึงไม่ว่าจะทำดีหรือทำชั่วก็ตาม นะ คนส่วนใหญ่จะเข้าใจว่า เอ่อการที่ เรา ทำอะไรลงไปแล้วตามผลตามหลักของ กฎแห่งกรรมเนี่ยจะต้องให้ผลทันที ถ้าไม่ให้ผลทันทีหรือทันใจเนี่ยนะก็แปลว่ากฎแห่งกรรมไม่มีจริงนะหรือว่ากรรมวิบากเป็นแค่เรื่องหลอกเด็กเป็นนิทานหลอกเด็กขู่ให้กลัวเพื่อที่จะได้มีกำลังใจทำดีกันแล้วก็ไม่มีความกล้าที่จะทำชั่วแต่จริงๆแล้ว เรื่องของผลแห่งกรรมวิบากเนี่ยนะผลผลแห่งกรรมหรือว่าวิบากเนี่ยพระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้ว่าเป็นเรื่องอจินไตย คือไม่สามารถคะเนไม่สามารถคำนวณแม้กระทั่งว่าเนี่ยอย่างในกรณีนี้นะเราไปคะเนเอาว่าคงเป็นเพราะเคยไป สนับสนุนแบบอ้อมๆคือไม่ได้สนับสนุนโดยตรงแต่ว่าการไปนั่งเป็นเพื่อนหรือว่าการไปส่งอะไรต่างๆเนี่ยมันน่าจะเป็นการ เป็นการก่อกรรมอย่างหนึ่งนะเอ่อไม่ใช่นะครับคือมันเป็นไปไม่ได้นะที่เราเพิ่ง ไป ส่งนะแล้วก็ จะมีผลอะไรกับลูกกับหลานนะมันมันมีมันมีอยู่หลายข้อเลยที่ อาจจะเป็นความเข้าใจผิดพลาดนะครับคือ เรื่องเรื่องของ การให้ผลเวลาในการให้ผลของกรรมด้วยแล้วก็ไอ้สิ่งที่เราทำไปเขาเรียกว่าเป็นอ่าผมผมพูดในรายการหลายครั้งคือกตัตตากรรมนะคือเราไม่ได้ตั้งใจให้เป็นเช่นนั้นไม่ได้มีความยินดีไม่ได้เอ่อเป็นฝ่ายริเริ่มไม่ได้เป็นฝ่ายสนับสนุนนะแต่ทำไปด้วยความ เอ่อ เรียกว่าตกกระไดพลอยโจรหรือว่าจะเป็นเรื่องที่ทำแบบ ให้มัน เป็น ตามตามหน้าที่หรือว่าตามที่เขาขอมาอะไรแบบนี้นะมันมันจะเป็นกรรมที่มีกำลังอ่อนเป็นการใช้กำลังใจที่อ่อนแล้วก็เวลาที่มันให้ผลมันจะให้ผลน้อยไม่ใช่ให้ผลใหญ่นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นมันเป็นความบังเอิญที่ว่าเราจะต้องเสียใจนะแล้วก็ไปมีใจเชื่อมโยงระหว่างไอ้สิ่งที่เพิ่งทำไปกับผลที่มันเกิดขึ้น